หก สมุนไพรช่วยให้เรานอนหลับสบายขึ้นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ หากใครที่มีปัญหานอนไม่หลับเนาะ ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ จริงๆการนอนไม่หลับเนี่ยเราอาจจะรักษาด้วยการใช้ยานอนหลับที่หลายๆคนรู้กันเนาะ หรือว่าเป็นการปรับพฤติกรรมเพื่อให้เรานอนหลับง่ายขึ้นนะคะ จากสาเหตุต่างๆที่ทำให้เรานอนไม่หลับเนาะ แต่ก็ยังมีการใช้สมุนไพรนะคะ ที่ช่วยทำให้เราหลับสบายมากขึ้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสมุนไพรนั้นมีอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกนะคะก็คือลาเวนเดอร์นะคะ เราจะใช้ตัวของน้ำมันลาเวนเดอร์นะคะ อาจจะทำเป็นรูปแบบสเปรย์หรือว่าเป็นหยดลงบนหมอนเนาะ เพื่อทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้น ทำให้เราหลับสบายขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือรากวาเลเรียนนะคะ จะเพิ่มผลของกาบาซึ่งเป็นสารสื่อประสาทนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสงบลงเนาะ ตัวของรากวาเลเรียนนะคะ เราจะใช้ในรูปแบบเป็นชาชงหรือว่าเป็นสมุนไพรก็ได้นะคะสามนะคะ ดอกคาโมไมล์นะคะ ดอกคาโมไมล์เนี่ยจะประกอบด้วยสารอะพิจินินนะคะ ซึ่งออกฤทธิ์จับกับเบนโซไดอะซิปีน receptor นะคะ และยังพบสารกาบานะคะ ที่ทำหน้าที่รักษาสมดุลในสมอง และช่วยให้เกิดการผ่อนคลายขึ้นนะคะ ช่วยเรื่องของการสงบประสาทและปรับปรุงคุณภาพของการนอนหลับ ทำให้เรานอนหลับลึกขึ้นด้วยนะคะ ดอกคาโมไมล์เนี่ยเราจะใช้เป็นชาชงหรือเป็นรูปแบบของอาหารเสริมก็ได้นะคะสี่นะคะ เมล็ดพุทราจะช่วยบรรเทาจิตใจนะคะ ลดความเครียดแล้วก็ส่งเสริมการนอนหลับพักผ่อนได้ด้วยค่ะ ห้า Passion Flower จะช่วยเพิ่มกาบานะคะ ช่วยลดการทำงานของสมอง มีฤทธิ์กดประสาทและช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้นะคะ แนะนำนะคะให้ดื่มเป็นชาสมุนไพรก็ได้ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ เลมอนบาล์ม เป็นพืชตระกูลเดียวกับมิ้นท์นะคะ ประกอบด้วยสารสำคัญที่มีฤทธิ์เป็นยากล่อมประสาทช่วยผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลค่ะ หากเรานอนไม่หลับนะคะ ลองหาสมุนไพรเหล่านี้ลองมาทานดูนะคะ แต่ยังไงแล้วนะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนทานสมุนไพรด้วยนะคะ เนื่องจากสมุนไพรบางชนิดก็อาจจะมีผลต่อยาที่เราทานอยู่ได้นะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ